ขออนุโมทนาสาธุเนาะ นี่ก็มากันเรื่อยๆเนาะเออหนูนะตอนนี้แต่ว่าเลยมานะแหนมก็จะหมดแล้วเอาดิเอาลิ้นแหนมเด้อ แหนมไม่ใช่นักร้องแหนมเด้อแหนม หมูแหนมเด้อนะนี่แม่ค้าเดินแล้วตอนเนี้ย ถ้าไม่ซื้อถ้าซื้อตอนนี้แถมถุงให้ด้วยวะ ซื้อแถมหนึ่งถุง ซื้อแหนมหนึ่งถุงแถมถุงให้ด้วย
อันนี้บริเวณข้างหน้านะครับ หน้าตลาด อันนี้ก็แดดร่มลมตกแล้วนะครับ
ก็ยอมมากันเลยเลย โอ้ บ้านสามน้ำเนาะเออก็ขออนุโมทนาสาธุกับคุณโยมทุกท่านเนาะเออนี่ก็มาร่วมบุญกันไปเรื่อยๆเนาะก็ขออนุโมทนาสาธุเนาะ อ๋อ คุณโยม คุณโยมวงกลรักอินตาลเออนี่มาเป็นเจ้าภาพเนาะเป็นเจ้าภาพใจรองอีกหนึ่งสายเออขออนุโมทนาสาธุเนาะคุณโยมเนาะ โยมมันขวัญยืนเนาะเจริญสุขเจริญศรีเจริญมั่งเจริญดี เจริญรวยเจริญทรัพย์เนาะคุณโยมนะ
ไปไหนกันมาแล้วครับเนี่ย
หอมมาจ้า
โอ้ โห คนมันทั้งนั้น
มาจังนั้นเลยจ้า
เออดูครับ
มาถ่ายทางนี้หน่อย
เอาเลย
ไม่ถ่ายมันเครียดเลยวะ
มาเครียดเลยเหรอ
ดีดีไหมดี
เอา
หน้าตาพอดูได้ไหมล่ะ
ดูได้
เออเอาละเอา
โอ้โหตอนนี้กำลังรอลงลิงเลยนะ
นี่อะรู้
<laughs> คนที่รอกับผมผมไม่ค่อยอยากถ่ายหรอก <laughs>
ไปกู้หอม
อ่าไปกู้หอม นี่บ้านบ้านไหนนะ
จะมะนาม
อ๋อบ้านจำพระหนาม บ้านจำพระหนามนะครับ
คนถ่ายฟันมีไหมคนถ่ายอ่ะ
คนถ่ายผมมีแค่มีฟันครับ
เออนี่ไม่มีเขี้ยวมีแต่ฟัน
ครับรับรองว่าฟันบอกเขา
คน
<laughs> คนคนถ่ายอยู่ห้วยซ้ายนี่เอง
อ๋อเขาอยู่ห้วยซ้าย
ครับแต่ว่าผมไม่อยู่ลำปางพุ่นครับ ผมมาพักอยู่ห้วยทราย ฮะ
เต็มมาเลย ถ่ายดูวะ
ฮะ
ถ่ายดูวะ
ครับ ครับ
ขออนุญาตครับ
เอาเลย <laughs> เดี๋ยวผมก็จะกลับแล้ว